สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโปรดระวังกรมการแพทย์เตือนทำสีผมย้อมผมหงอกบ่อยๆอันตรายต่อเอนไซม์ตับไต สถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์ได้เผยแพร่ข้อมูลให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปิดผมขาวนั่นก็คือยาย้อมผมเคมี Permanent Hair Dye โดยนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวนิชรองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าสีผมธรรมชาติโดยเฉพาะคนไทยและคนเอเชียทั่วไปจะมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงเกือบดำสีดำในเส้นผมธรรมชาติมาจากเม็ดสีเมลานินที่สร้างจากเซลล์เมลาโนไซต์ในรากผมซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเนื่องจากการทำงานของเมลาโนไซต์ที่ลดลงและมีจำนวนน้อยลงตามอายุที่มากขึ้นและกรรมพันธุ์สำหรับผู้ที่ต้องการปิดผมขาวอาจต้องใช้ผลิตภัณฑ์ปิดผมขาวซึ่งการย้อมสีผมบ่อยๆทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังบริเวณศีรษะและก่อให้เกิดอาการแพ้โดยอาการแพ้นั้นอาจจะเป็นผื่นเล็กน้อยบริเวณที่สัมผัสหรืออาจมีการแพ้ในระดับรุนแรงผิวหนังมีอาการผื่นบวมคันมีน้ำเหลืองซึมหน้าบวมตาบวมต่อมน้ำเหลืองบริเวณศีรษะและคอบวมโตโดยอาจมีไข้ร่วมด้วยในบางรายด้านแพทย์หญิงนันนภัสผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังสถาบันโรคผิวหนังกล่าวว่า Permanent Hair Dye มีส่วนประกอบหลักๆคือ หนึ่ง Develop คือสารที่ใช้ล้างสีผมเดิมส่วนประกอบหลักก็คือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ทำหน้าที่กัดสีผมเดิมออกทำให้ได้สีผมใหม่ที่มีความสดและสม่ำเสมอไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นี้นอกจากทำให้เส้นผมแห้งเสียและยังระคายเคืองหนังศีรษะด้วยความที่เป็นด่างสูง สอง Alkaline Agent คือสารที่ทำลายโปรตีนเส้นผมทำให้เกล็ดผมเปิดออกเพื่อให้สีย้อมเข้าไปถึงแกนของเส้นผมได้ง่ายส่วนประกอบหลักคือแอมโมเนียเมื่อเส้นผมต้องสัมผัสกับแอมโมเนียบ่อยๆจะทำให้ผมขาดร่วงง่าย สาม Color คือสารย้อมหลักๆที่ใช้กันโดยทั่วไปคือ พี พี ดี และ พี ที ดี เอส ซึ่งเป็นสารย้อมทางเลือกสำหรับใครที่แพ้ พี พี ดี แต่สามารถแพ้ข้ามชนิดกันได้สีย้อมที่ยิ่งเข้มดำยิ่งมีสารย้อมที่เข้มข้นกว่าสีอ่อน สี่ ส่วนประกอบต่างๆซึ่งแล้วแต่แบรนด์ต่างๆจะเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อจุดประสงค์การขายเช่นสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆน้ำหอมและสารกันเสียนอกจากนี้ยังมีรายงานผู้ป่วยที่มีการสัมผัสกับการย้อมต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งมีค่าเอนไซม์ตับที่เพิ่มขึ้นและมีผู้ป่วยที่มีไตเสื่อมจากการสัมผัสสารย้อมเช่นกันดังนั้นหากเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำสีผมควรยืดระยะเวลาระหว่างการทำสีแต่ละครั้งให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อลดการสัมผัสกับสารที่ก่ออันตรายต่อร่างกายให้น้อยที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ